ก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรายการ KJN Casting Game เรียกว่ารายการเหรอ <laughs> เรียกว่ารายการ Casting เหรอ เราเรียกว่า Casting ดีไหมเนี่ย พอดีว่าเกมนี้เป็นเกมใน Steam นะครับ ก็เป็นเกมที่ตามนี้เลยชื่อ RIDE ขับขี่ มันแปลว่าขับขี่ ก็อย่างที่เห็นนะ ตอนนี้มันยังเป็น demo อยู่ ถ้าใครจะสั่งซื้อก็ pre-order เอาที่ Steam นะจ๊ะ มาเริ่ม มาลองดูกันว่าเกมนี้มันเล่นยังไงกันเนาะ ครั้งแรกเลยเนี่ย เพิ่งโหลดเสร็จเมื่อกี้เนี่ย ก็เลยลองมาจับดูว่ามันเป็นยังไงนะ ตอนนี้เราก็รอมันโหลดไปอยู่ ราคาก็พอสมควรน่ะ แต่ว่าเกมนี้ก็ยังไม่มา นี่มาถึงเราเจอเจ้า ZX10 2015 กันเลยทีเดียวเชียว เข้ามาดูซิ มี <laughs> หมดเดียวท้วนๆ เชงบาย ดูซิมีรถอะไรมั่ง มี ZX10 มี CBR 600 มี Triumph อะไรเนี่ย Street Triple 675 Naked มาเล่น ZX10 ดีกว่า โดยส่วนตัวชอบคันนี้ ประมาณนั้น ดูสนาม โอ้โห ครับ ล็อกหมดเลย สนามง่ายๆแล้วกัน โอเค อันนี้ โอเค ประมาณนี้ ไปกันเลย ข้อมูล ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ ด้านซ้ายมือ อะไรประมาณนี้ ตัวที่เห็นอยู่ก็เป็น ZX10 เมื่อกี้นะ เป็น ZX10 2014 อันนี้เป็น 2015 เป็นลาย เฉลิมฉลองครบรอบ 30 ปี คาวาซากินินจา อะไรประมาณนี้ เป็น Special Edition หรือ Limited อ่ะ อันนี้จำไม่ได้ เรามาดูกัน นี่ ผมไม่เซตอะไรละ ไปเลยแล้วกัน มาลองเล่นกันดู กด A นะครับ เป็นการเร่งเครื่อง ไป โอ้ มีหลายคันเลยทีเดียวเชียว โอ้ เลี้ยวแรง โอ้โห หลุดโค้ง หลุดโค้ง เกมนี้ก็หาโหลด demo ได้จาก Steam นะครับ ใครอยากเล่นก็ไปหาโหลดกันมาได้เลยนะ โอ้ย ลำพังตัวผมเล่นFBK ไม่เก่งอยู่แล้ว มาเจอแบบนี้ก็เลยเงือบ <laughs> แต่ว่าพอดีว่าเป็นคนที่ชอบ อ๋อ เขามีระบบ อันนี้ของเขาให้เองนะ เขามี เขาเรียกอะไรนะ ระบบเบรก โอ้โห แรงไป เมื่อกี้ก็ไม่ได้ปรับค่าอะไรก็ จับค่อนข้างจะคุมง่าย กด Z เป็นการเบรกนะ เป็นการเหยียบเบรก โอ้โห ขูดนิดนึง เป็นคนจริงๆเลยขาดไปแล้วเนี่ย โอ้ แรงแรง รู้สึกได้อะ จริงๆ โอ้โห บิน โอ้โห โอ้ย เสียดาย เสียดาย เป็นเรื่องจริงนี่แบบว่าพังแล้วมั้งเนี่ย ซ่อมหลายตังค์เลยเนี่ย อ๋อ มาใหม่ ก็ถอนเกียร์ให้เราเองด้วย โอ้ย เมื่อกี้คือการยกล้อนะ การยกล้อก็อย่างที่คอเกมหลายคนเขารู้ ก็คือกด ลูกศรถอยกลับ มันจะทำการดึงตัวรถขึ้น <laughs> พยศพยศ โอ้สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าภาพอาจจะหน่วงๆไปหน่อยนะครับ เพราะว่าคอมผมมันไม่ใช่ระดับสเปคเทพอะไรขนาดนั้น ถ้าใครเก่งก็ ถ้าใครเก่งเกมSBK ก็สามารถที่จะ เล่นเกมนี้ได้ รู้สึกว่าจะค่อนข้างสบายเลยละมั้งนะ แต่ตัวผมแล้วผมว่ามันรู้สึกว่ามันก็ยากนะ โอ้สุดยอด นี่แค่3รอบนะเนี่ย แขนแข็งเลย นี่ อันดับ16อ่ะ เจ๋งปะล่ะ <laughs> นี่ รู้สึกว่าถ้าตัวเต็มมาก็เนี่ย มีให้เลือกหลายๆคัน ก็จะมีเนี่ย 1199 มีRC8 มี Gixxer มีS1000 ไอ้อะไรนะ ดูคาตี้ตัวนั้นนะ ไอ้อะไรนะ 999 ป่ะ ใช่ไหม ใช่ ดูคาตี้ป่ะ นี่ อันนี้ BMW S1000 อันนี้ตัวอะไรอ่ะ DB8 เหรอ ตัวนี้ไม่คุ้นฮะ ไม่เคยเห็น ไม่รู้จัก <laughs> อ๋อ มี HP4 ด้วย มี F3 หรือ F4 เนี่ย F4 Agusta F4 นะครับ ไม่ใช่วงเกาหลีนะ <laughs> อันนี้ก็อะไรนะ ลายเล็บโซ CBR 1000 อันนี้ก็อะไรอะ อะไรนะ DB8 นี่มี RC8 ลายสีนี้ มี R1 เนี่ย มีรถประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นการเท่านี้แล้วกันเนาะ จบ ปิดเท่านี้แหละ เป็นการ เรียกว่ารีวิวดีไหม ก็น่าจะประมาณนั้นแหละเนาะ เป็นการรีวิว อันนี้ก็รอโหลด อย่าลืมนะท่านใดที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้ก็ไปสามารถโหลดเอาจากโหลด demo ต้องพูดอย่างนี้ <laughs> ไม่ใช่โหลดแบบเถื่อนอะไรอย่างนี้ โหลด demo โหลด demo ได้จาก Steam นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ